มาพี่อย่าไปกวนน้องเครียด
น้องลี่มันสิตกเด้ ป๊าดบอดท้องแม่ ป๊าดเก่งคักเก่งเนี่ย บัวอย่ากวนเอี้ยให้เอี้ยยืนให้เอี้ยหัดออกกำลังกาย
เดี๋ยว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 
เอี้ยสิออกกำลังกาย เอี้ยหนักคักแล้ว15กิโลพุ่น
ปานพากัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชมคลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทาง เลขบนพ่อจ่านายเด้อค่ะท่านผู้ชมพ่อเพิ่นว่า สิ ประกบเลขบนให้ค่ะ ขั้นแขวหลายค่ะท่านผู้ชม ค่ะเอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อจ่านายขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ
ครับเชียร์สวัสดีครับเข้ามาเชียร์
ค่ะ เป็นไงพ่อ
โอ้ยเป่าเขา
ค่ะ
ตาเขา
ล่มที่พ่อนั่นพ่ออยู่หน้าบ่
แม่นะล้มครับพยางปิวมันอยู่นี่
โอ้ค่ะ
เดี๋ยว
ระวังเด้อพ่อมันฮอดวันที่21ดิเห็นเพิ่นว่า
โอ้ยมืออื่นก็ดีคู่ดอกนี่คิดว่าเพราะว่าแดดมันแจ่มแล้ว
ค่ะ ฮอดวันที่21แต่เรียตูนเนาะค่ะท่านผู้ชมน้ำเชื่อเห็นเพิ่นลงมัน
ลำบากลำกำ
คลิป
ฮะบ่หายใจหน้า
ค่ะ
อันหลานโทรมาว่าให้
ว่าหยังพ่อ
เสียอาจารย์อย่าลืนคู่คนว่า
โอ้ ค่ะ
ผมอ่ะ เดี๋ยวได้จดหากัน
ค่ะ
ปากกับปิว
<laughs> ปังเขาก็สิเอาเลขก็สิเอา
เอาไปใส่ละ เดี๋ยวได้โอ้ย FC
ค่ะ
ผ้าแตกได้งวดนี่
ผ้าแตก3ตัวเลยเนาะพ่อ
พอลอตเตอรี่เป่าจับเด้อ
ค่ะ รางวัลที่1เนาะพ่อ
ครับแม่นครับ พ่อคลิปแรกพ่อปล่อยเลขวิ่งไป5 กับ 6เด้อ
ค่ะ
บัดนี้ก็เลข4ตัวมา2ตัวมาครบบน2ตัวนะครับบัดนี้พ่อที่จับคู่ให้บัดนี้
ค่ะ ค่ะ บนเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับบนไม่บ่เกี่ยวกับล่างครับบนอย่างเดียว64
ค่ะ 64
74
74
67
67
57
57
65
65
54ตัวเดิม
65แล้วก็54ตัวเก่าค่ะท่านผู้ชม
ครับ เลข3ตัวจับให้3คู่ ก็ซ้ำหางเดียวละแต่ว่ามันเป็นเลขหลักร้อยอยู่3ตัวอยู่
ค่ะ พัด
เอา864
3ตัวนะพ่อ
ครับ86
864
564
564
964
964
เพราะว่าหลักร้อยพ่อได้03598
หลักร้อยเดี๋ยวได้น้ำเชี่ยเขียนหลักร้อยกันพ่อ
ครับ
หลักร้อยตัวไหนก็พ่อ
03
03
58
58
9
9 5 ตัว
ครับ มาตัวครับมาตัวไหนจับใจเอาถ้าว่าพ่อเน้นไปละ8
เพิ่นมัก8 5กับ9ค่ะ
เม็ดเดียว
ค่ะ
864
864ค่ะท่านผู้ชม บ่แน่เด้ค่ะ
ลอตเตอรี่ไปซื้อเลยชุดละ30 ล้าน
<laughs>
22 ล้าน FC จับไปเลยครับลอตเตอรี่ออกมั่นใจครับว่ามันต้องออกอยู่หมองนี้ละ
พ่อ อ๋อค่ะ
นี่คือความมั่นใจของพ่ออย่าลืมครูอย่าบอกแวกว่าซั่นว่า
เอา
บอกกับตัวว่าจะจับให้ FC มันหลายตัวจับตัวเดียวแน่นๆบ่เกิน3ตัวว่าซั่นว่า
อืม
เอาสิเสียอาจารย์เด้อบัดนี้ก็เลยว่าจั่งซี้
ค่ะ
เห็นบ่มันเสียโอกาสไปงวดหนึงแม่นบ่มันเลขเข้าเต็มๆแล้วบ่เอานำเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
งวดนี้จัดไปเลยให้เพิ่นเน้นไปตัวเดียว2ตัวนั่นเน้นไปเลยว่าซั่น
ค่ะ โอ้เพิ่นก็เบิ่งเฮาเนาะพ่อ
มาเบิ่งครับเบิ่งอยู่เพิ่นว่าเพิ่นก็เบิ่งผลงานเพิ่นอยู่
อืม
ก็ว่าได้มามันก็เฮาก็ปล่อยเลขไปแล้วเนาะมันก็ปล่อยของเพิ่นบ่ทัน
ค่ะ
บัดนี้ก็สิมาปล่อยของเพิ่นนี่ล่ะ เพราะว่าลูกหลานนั่นล่ะแต่ว่า อย่าลืมครูเพิ่นว่า
ค่ะ
ให้เสียอาจารย์อย่าบอกแวกที่ตั้งหาก
อืม
บ่ต้องไปสนหยังสนคือมั่นใจในโตของเจ้าของ เพิ่นว่าท่านผิดมันก็แค่เพิ่นซื้อน้ำตัวเดียวเพิ่นก็หมดเงินบ่หลายดอกเพิ่นว่าจั่งซี้
ค่ะ
ถ้าอ้ายไปบอกเพิ่น5ตัว6ตัวไปนี่บ่ถูกหมดหลายเด้เพิ่นว่าจั่งซี้
อืม
ก็แม่นความเพิ่นเนาะ เอาก็ว่าเน้นไปให้เพิ่นเลยตัวเดียวหรือ2เม็ดนี่เน้นไปแนะนำให้ อย่าลืมครูเด้อบาดนี้ว่าซั่น
อืม เอาเลขอีพอคืออยู่เด้อค่ะท่านผู้ชมงวดนี้
เลขล่างส่วนเลขล่างไปตรงกันครับอันพ่อใจดีอยู่เด้อครูหนึ่ง
ค่ะ
ตรงกับเพิ่นอยู่ครูหนึ่งอยู่มื้อแลงมื้อแลงเอาจังสิส่งให้ฝาก FC นะครับเด้อ
ค่ะ ค่ะ
ให้พ่อจะข้าวในได้น้ำเชียร์
จ้า
FC เห็นเพิ่นจมอยู่ในใต้คอมเมนต์เพิ่นว่าให้ไปก็ลืม
อืม
พ่อก็เลยแนะนำให้บางสีเด้อ จดดีกว่าจำจดไว้ครับ จดแล้วก็แปะไว้ที่หน้าโต๊ะเครื่องแป้งหรือตู้
โอ้ หน้าโต๊ะเครื่องแป้งว่าเนี่ยโอ้ค่ะ
คือว่าเขาจะเห็นแต่ทุกมื้อแม้ว่าเขาแต่งตัวเขาก็จะเหลียวเห็นแล้วแปะไว้แปะกาวไว้นิดนึงก็เขาก็ฮู้แล้วว่าทุกอาจารย์เพิ่นให้เด่นมาตัวใดเพิ่นให้มาตัวใดมันสิตรงกันนี่ดอกเลข
คักบ่ค่ะท่านผู้ชมว่าเนี่ย
บัดเขาก็ คันเขาแคปไว้กดเบิ่งยากอยู่นี่บัดนี้ในเครื่อง
อืม
แต่เวลาเป็นนางโอ้ยผู้ใดแน่มั่วตัวไปหมดก็เลยว่าแนะนำ
ค่ะ
FC เพิ่นว่า จดดีกว่าจำจำเฮาลืมเด้
ค่ะ
แต่ว่าจดที่เฮาสิบ่ลืมเลยเฮาเห็นทุกมื้อนั่งกินข้าวก็เห็น
ค่ะ
ไปแต่งโตก็เห็น อันล่ะมันจังสิบ่เสียโอกาสถึงบ่เพิ่นให้เลขมาตรงๆ2คู่นึงก็เฮาก็ยังบ่ซื้อเนาะก็นึกว่าลืมนั่น
อืม
FC ว่าลืม แคปไปแล้วลืมนั่นมันก็เป็น คันเฮาจดเฮาสิบ่ลืมเด้
ค่ะ
เฮาสิเหลียวเบิ่งซุมื้อเนาะเฮานั่งเฮาแต่งตัวเฮาก็เหลียวเบิ่งแต่ซั่นก็สมุดโน้ตเล่มที่กระเป๋าโอเคเลย
โอ้ บอกคักบอกแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมเอาไว้ตัวเคียงแป้งพุ่นน่ะ
แต่งตัวได้เห็นแล้วโอ้ยพ่อนายให้เลขตัวนี้มาตัวเอ้ยผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นให้เลขตัวนี้มาตัวพ่อจันทบุรีเพิ่นให้เลขตัวนี้มาตัวก็จดไว้เบิดบ่หลายอาจารย์หรอกครับเพราะว่า
ค่ะ อืม
เซียนเพิ่นเข้าก็สินับอาจารย์ได้อยู่ดอก
พ่ออย่างหน่อยวันหวยออกจะต้องแต่งตัวสวยๆอยู่แล้วต้องเห็นเนาะพ่อ
แม่นครับอาบน้ำแต่งตัวต้องเหลียวเห็นเลขอะว่าเออไหนมานี่ตัวป้านี่พอจะนายตัวไหนมาตัวนี้ล่ะเออจดไว้
ค่ะ
ก็สิเหลียวเห็นก็สิบ่ลืมแหม
ค่ะ
แต่เฮายังลืมเนาะพ่อบ่ได้เบิ่งได้คลิปอันผู้ใหญ่ใจดีนี่
อ๋อค่ะ
ขนาดพ่อเองยังบ่มีเวลาได้เบิ่งเพราะว่าเฮาก็ยากเนาะ
ค่ะ แม่น
ช่วงมันยากพอดี
ช่วงยากค่ะจักหน่อยนี่ก็
ครับช่วงยาก
บ่ได้ยากแล้วเนาะพ่อ
ครับแม่นครับช่วงปีใหม่ไปนี่ก็สิเอาสิพานำโชค
ค่ะ
ฉลองปีใหม่กันก็ ดวงวาสนามีก็เอาถือเท่าละ
ค่ะ
เน้นไปเลยพ่อลอตเตอรี่จับเลยเด้อ FC เด้อจับไปเลยฮะถือ30
ค่ะ
ล้านพ่อก็สิ ดีใจบักไงพุ่นละ
โอ้ย ขออันนี้เด้อพ่อ
<laughs> เดี๋ยวเขาตลาดนี่ไปย่างรอเบิ่งหมดได้นี่เลขไอ้ร้อยหลักร้อยหาตัวนี่ซื้อหมดทุกใบเลย
ค่ะ
พ่อมั่นใจครับ64ตัวนี้มั่นใจแฮง
ขออันนี้เด้อพ่อที่ค่ะท่านผู้ชม ค่ะ เอาพ่อ
โอ้ย FC ถือก็ดีใจน้ำดอก
ค่ะน้ำเสียสิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมพ่อจ่านายค่ะเพิ่นมาจับคู่อันนี้เลขสูตรเพิ่นเนาะ
ครับผม
ค่ะ2ตัวบนและ3ตัวบนค่ะ
สองตัวบนเด้อครับพี่น้อง 64 74 67 57 65 54ครับผม หลักร้อยชุดเต็มเลยครับพี่น้องเนาะคนท่านในตัด03589มาที่เลข3ตัวบนครับ864นี่คือตัวเน้นได้เลยครับผม864 564และ964แสดงว่าพอเน้น64เนี่ยเชื่อเนาะ
แม่น นี่เด้อเฒ่า นี่ อันนี้เป็น
โอ้ 56
FC ที่โทรหาอันแม่เฒ่า
อันนี้สูตรสัญจร
สูตรสู่สัญจรค่ะ
ก็อยู่ในนี่แหละอยู่ในชุด2ตัวเพิ่น นี่แหละครับผม
แต่ว่าสูตรสู่สัญจรระวังลางนำแน่เด้อค่ะเพราะว่า ตอนนั้นเพิ่นให้31มันขึ้นบนแม่เฒ่า สูตรสู่สัญจร
กันบนรางไปนำ
บนลางไปนำค่ะท่านผู้ชม ค่ะ นี่เด้อค่ะ คอยถ่ายอยู่ที่แถวนี้
เด็กสายหลังสวน วิ่งตัวเดียวนี่เห็นเป็นบนรางไปเลยเนาะ
วิ่ง แมนคอยคุยก็พอแล้ว นี่เลขฝันเนาะ
แม่น
นี่ท่านี้อยู่เท่านี่
ถ้านี่ก็ต้องเฮ็ดเป็นบนรางคือกัน กันบนรางไปนำ
73นี่
แล้วก็สายด่วน
แม่นนะนี่เลขวิ่ง
แม่น
รอก่อนค่ะท่านผู้ชม เอาแนวทางคลิปนี้เป็น
เลข
บน
สองตัวบนเนาะ
ค่ะ
ครับ
เอาค่ะท่านผู้ชมคืออยู่เด้อค่ะเลขพอค่ะ คืออยู่ค่ะ แต่ว่าไปถามแม่เลขล็อกอีกหนึ่งสำนักแน่เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ ว่าแม่สิได้มาตัวใดค่ะงวดนี้สำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
เอาถ่าย FC ท่านใดที่เพิ่นสนใจครีมที่น้ำเชี่ยขายอยู่ ในตอนนี้
ครับ
<laughs> ทักไลน์มาเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ไลน์นี่ก็จะเป็น เบอร์ใหม่เด้อค่ะ
แม่นครับผม
ค่ะน้ำเชี่ย เอาเบอร์ใหม่ค่ะท่านผู้ชมเพราะว่า ไลน์ที่ว่าเบอร์หยังคือเถาะ
เบอร์ไอ้ที่ว่า 0984740683 นั่น เต็มเนาะ
เต็ม
ทั้งเต็มทั้ง หาพี่น้อง FC ยากเลยครับผมผู้เพิ่นจะมาสร้างครีมสร้างสบู่ครับผม
ค่ะ แต่ว่า
ครับ
มี แม่ FC เพิ่นถามว่า ยังใส่ได้บ่สั่งครีมได้บ่เบอร์เก่า
แม่น
ได้คือเก่าค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าถ้า FC ท่านใหม่ที่เพิ่นเข้ามาน้ำเชียก็อยากให้เพิ่นทักมาเบอร์ใหม่ค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ
เบอร์ใหม่นี่เด้อครับพี่น้อง 0624918916 ครับผม ครับ
ค่ะ
ครับ อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องเนาะ 0624918916 ครับผม
ค่ะ
เป็นเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์เด้อครับผม
เซรั่มกับสบู่ค่ะ
ครับ
ใส่ดีนะคะท่านผู้ชม ค่ะ สบู่เฮ็ดให้หน้าเฮา
บ่หมองคล้ำครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
จากที่หมองคล้ำแล้วครับผมเฮ็ดให้หน้าใสขึ้นครับ
ค่ะ ค่ะ เซรั่มเด้อค่ะท่านผู้ชมเฮ็ดให้หน้าเฮานุ่มนวล
แม่นชุ่มชื่นครับผม
ค่ะ บ่แห้งบ่เหี่ยวให้เต่งตึงค่ะ
แม่น
เอา น้ำเชี่ยกับเปิดตัวครีมได้มา2มื้อแล้วค่ะ
ครับ
แม่ FC เพิ่นกะ สั่งมาเด้อค่ะท่านผู้ชมนี่ค่ะ
แม่น
ครีมตัวนี้นี่ใส่เฉพาะยามกลางคืนค่ะท่านผู้ชมใส่เฉพาะยามกลางคืนค่ะ แก้ฝ้าแก้สิวค่ะ เนาะ
แม่นหน้าใสกระจ่างคือกัน
ค่ะ
ครับ เป็น night cream ครับผม
ค่ะท่านผู้ชม
ครีมขมิ้นเด้อครับพี่น้องครับ
ที่น้ำเชี่ยแกะให้เบิ่งค่ะ
ใส่ดีแล้วครับผม
เนื้อครีมนี่ละเอียดมากค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เกลี่ยเบาๆกะ นุ่มเนาะ
แม่น
ค่ะ นุ่มพอปานกันกับตัวนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมเพราะว่ามันเป็นคู่กันค่ะ
แม่น
ใส่เฉพาะยามกลางคืนค่ะ กระปุกหนึ่งใส่ได้ประมาณ2 เดือนกว่าๆเพิ่นเดะค่ะทาบางๆค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ใส่ดีใส่ยามกลางคืนค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ
แม่นนี่ สามตัวนี่เนาะครับผมถือว่าเป็นที่เด็ดเลยครับผมครับก็มาแชร์กันน้ำแชร์กันใส่มากครับผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ตอนแรกก็ใส่สองสูตรนี้ก่อน
ค่ะ
พอดีเพิ่นให้มาทดลองใส่ หาครีมขมิ้นครับผม ครับ
ถ้าแสบ ถ้าแพ้ ถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ น้ำเชียอยากให้ FC ทดลองค่ะ
แม่น
ผู้ที่เพิ่นบ่มีกระมีฝ้าอยากให้เอาไปทดลองค่ะท่านผู้ชม ค่ะ น้ำเชียมีกระมีฝ้าเยอะมากค่ะท่านผู้ชมหน้าก็ยังใสค่ะ
ครับ
ถึงว่ากระฝ้าน้ำเชียจะคอยจางออกไป มันบ่ได้หาย
แม่นบ่ได้หายทันทีทันใดได้อครับผม
ค่ะ
ค่อยๆจางออกไปแต่ว่าถ้าเป็น
ค่ะ
หน้าหมองหน้าคล้ำนี่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับรับรองเลยครับผมใสกระจ่าง
ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นแป้งตลับเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
กันแดดค่ะบ่ติดผ้าปิดจมูกใส่ดีค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ ต่อมาก็จะเป็นเซรั่มทาผิว
ครับบำรุงผิวครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
กินกุหลาบอ่อนๆครับผม
ค่ะ
ครับ
เอา ตอนนี้จะเป็นแบบนี้ที่เท่าบัดนี้
ครับ
นี่เซตนี่
เป็นเซตนี้ครับผม
หลักร้อยค่ะ ใส่เท่าแป้งตลับนี่ค่ะท่านผู้ชม
ขาดบ่ได้ครับพี่น้องเนาะ
สี่อย่างนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ
สวยทันที
เอาค่ะท่านผู้ชม ถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นสนใจก็ให้ทักไลน์มา
ครับ
เบอร์ใหม่นี่เด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่นอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
0624918916 ครับผม
ค่ะ
ครับเพิ่มหมายเลขโทรศัพท์ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม เอาไปทดลองเบิ่งเด้อค่ะ
ครับ
เดือนหนึ่งก็รู้ค่ะ
แม่น
เอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้พ้อกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ